ใช่ครับ อันนี้นะฮะพี่พี่บอลนะครับอ่าเป็นลูกค้าของเราน่าจะเอามาทำแรกๆเลยเนาะพี่นะตั้งแต่รับรถ
ใช่ใช่ใช่ รับเดือนมกราเข้ามาเลย
ใช่นะครับ เข้ามาติดสินค้าทางเราอิงอยากสัมภาษณ์พี่นิดนึงได้ไหมครับ ขอสัมภาษณ์
ได้ได้ครับตามสบายครับ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่าโอเค รับเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเชิญพี่เขาไปนั่งสัมภาษณ์คุยกันดีกว่า โอเคครับ
เขินเลย
เออฮะ
เขินนิดนึง
เฮ้ยคนหล่อธรรมดา <laughs> โอเค ตอนนี้นะครับ นี่นี่ พี่บอลนะครับพี่บอลอันนี้ก็อยู่ในขับมายตี้นะเป็นผู้เรื่องรู้เรื่องรถนี่
ครับ ใช่ใช
อ่า
่
โอเคเดี๋ยวให้พี่บอลแนะนำตัวได้ไหมฮะว่าแบบว่าโอเค
ได้ครับผม อ่าชื่อพี่บอลครับ ชื่อเล่นนะครับชื่อจริงชื่อภูเก็ตครับผม
ได้ครับ ใช่ครับนี่ออกรถ Toyota Majesty มานี่เพื่อแบบว่าปกติใช้ชีวิตประจำวันนี่คือใช้รถนี่
เป็นรถครอบครัวใช้ให้คุณแม่ได้
อ๋อ
อายุเยอะนั่งสบายครับ
อืม ครับ และอันนี้อันวันนี้ตอนแรกที่เราติดไปรู้สึกว่าจะเป็น ฟิล์มใสกันรอยเหรอ
อ่า
อ่ะ
wrap ทั้งคันฟิล์มใสกันรอยทั้งคันแล้วก็
อ่า
damp ทั้งคัน
อ่า
ติดลำโพง
เรนโบ
เรนโบว์ตรงรุ่น
ว์ใช่ใช่
smart mirror ส่องส่องหลัง
มา อืมกระจกกระจกอ่ากล้องกระจกมองหลังนะครับอ่ะงั้นอิงขอถามเลยว่ารู้สึกยังไงบ้างกับการที่แบบสินเอาเอาสินค้าที่ติดไปแล้วตั้งแต่มกราเลยว่ะ
กระจก มองหลังที่เป็นกล้อง ดีครับดีมากแล้วก็ อ่า บริการดี
ครับ
ใช้งานดี
ครับขอบคุณมากเลย ลอยอะ
ราคาราคายุติธรรมครับแล้วก็ อ่าติด wrap ทั้งคันดีมากเพราะว่า เกิดไปเฉี่ยวฟุตบาทมา
อืม
โดนแค่ฟิล์ม รถไม่เป็นไรเลย
พูดมาแล้ว
ใช่นิดเดียวเอง
นะ
ฟิล์มป้องกันได้ดีมากฟิล์มถือว่าฟิล์มป้องกันได้ดีมากแนะนำเลยครับ
เนี่ยฮะ รับ
wrap ทั้งคัน
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็
ก็เรามี
นี่เรามาติด interface เพิ่มชอบ
ชอบใช่ไหม
ใช่เลย
แล้วน้องก็บอกให้ติดแต่ตอนนั้นน่ะไม่เชื่อ
ตอนนั้นตอนนั้นอ่า คิดไปถึง
แล้วแดมแดมเป็นไง อันนี้คือแดมแดมเนี่ยเราเราพยายามโฆษณานะ
โอ้ยน้ำดีมากเก็บเสียงดีมาก
เพราะว่า อย่างที่บอกครับก่อนที่อิงเนี่ยจะจะจะขายลูกค้าออกไปเนี่ย
ครับ
อิงมีการ test กับรถที่ร้านก่อน ก็เลยกล้าเสนอว่า เงียบนะครับ เงียบกว่ารถ
อ่า
คือเรา test ออกมาแล้วเงียบกว่าเอาผา
อืม
ก็เลยอยากสัมภาษณ์ความรู้สึกจริงๆของพี่ เพื่อที่จะได้แบบว่า ถ้าเราพูดบางทีเหมือนเสนอขายเยอะไป เลยอยากให้พี่แบบช่วยนิดนึงฮะช่วย
อืมอืม เก็บเสียงดีมากครับใช้แล้วเงียบ โอ้ฟังเพลงนี่หรือว่าเสียงภายนอกนี่เข้ามาไม่ได้เลย น้อยมากแทบจะน้อยมากแล้วก็
อืม
ปัญหากลิ่นทุกสิ่งอย่างไม่มี
ขอบคุณมากครับ
เงียบใช้ได้ดีครับอันอันนี้ไม่ได้อวยครับผมผมมาติดที่นี่
อ่า
ใช้บริการนี้มาสองสามครั้งโอเคประทับใจทั้งหมดทุกสิ่งอย่างครับ
ได้พี่ขอบคุณมากครับแล้วเราก็มีในส่วนของอะไรอีกอ่ะฟิล์มกันฟิล์มใสกันรอยดีแล้ว
นะฮะ
แดมทั้งคันได้ผลนะครับไม่ไม่ไม่มโนนะเพราะว่านี่ถามจาก
อ่ะจริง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 
พี่เขา ใช่ครับพี่ใช้รถปกติก็มีคนขับรถ
มีคนขับรถใช่ครับ
มีคนขับรถแล้วก็ต้องไปทำงานนู่นนั่นก็นั่งนั่งเป็นผู้โดยสารนั่งตลอด
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ได้ครับแล้วเราก็มีลำโพงลำโพงลำโพง
ลำโพงเสียงดีครับตรงรุ่นนี่โอเคเลยครับ
นะ ใช่พี่เขาตัวแกลนนะครับหลายคนบอกว่าตัวแกลนน่ะเสียงดีมาอยู่แล้วพี่บอลคิดว่าไงแล้วตอนของพี่ก็เป็นตัวแกลนนะครับตัวท็อป
อ่าตัวท็อปครับ
อ่าตั้งแต่ตอนติดกับตอนไม่ติดเป็นไงพี่ขอขอนิดนึง
ต้องบอกว่าผมออกจากโชว์รูมมาแล้วก็
<laughs>
เปลี่ยนอีกวันหนึ่งเลยครับ อีกวันหนึ่งเอาเข้าเอาเข้าที่ Autolifttech เลยเปลี่ยนเลยเพราะว่าตอนแรก
อ่า
ได้ยินคนพูดแบบนั้นเยอะมากแล้วเราก็เลยเอาไปลองฟังลองฟังดูด้วยตัวเอง
อืม
ก็ ในระดับ พอใช้ได้แต่ถ้าคุณต้องการเสียงที่ดีขึ้นกว่านี้ควรเปลี่ยนครับ
อืมคนเปลี่ยน
ใช่ครับ
คนเปลี่ยนนะครับ
<laughs> ผมไม่ได้อวยนะครับนี่ผมพูดจริง
ใช่แล้วก็มีอะไรไงอีกนะฝาพี่ตะบอลติดวันนั้นฝาสาย
ๆแรปทั้งคันทั้งภายนอกภายใน
แรปทั้ง คาน อ่าเอาแดม
ปูพรมแดม
อ่าปูพรม มีอะไร
ประตูดูด
ลำโพง
ลำโพง
แล้วก็วันนี้วันนี้เนาะ
เก็บเสียงเก็บเสียงที่ประตูก็ผมก็ติดอ่าแล้วก็วันนี้ก็มาติดประตูดูด
อ่า กับ interface
กับ interface Android นะครับเพราะว่ามันสะดวกในการที่เราไม่ต้องใช้มือถือในการ เปิด Google Map
อืม
ดูเส้นทางนะครับ
ได้ครับพี่และนี่ถามอีกอันหนึ่งช่วงนี้จากสถานการณ์
โควิดใช่ไหมครับ
โควิดสิบเก้า
โอเคนะครับ
เป็นไงกลัวไหมกลัวไหมแบบกังวลไหม
มันไม่กังวลที่นี่เขาดูแลดีอยู่แล้วครับแล้วก็พ่นคงพ่นควันฆ่าเชื้อเรียบร้อยครับ
ได้
มาได้นะครับ
ใช่ใช่ไว้ใจนะ <laughs> โอเค
ไว้ใจครับ ไม่แทบเนี่ยไม่มีใครใส่แมสเพราะทุกคนฆ่าเชื้อกันหมดแล้วนะครับ
นี่
ถือว่าโอเคครับไม่มั่นใจได้นะครับ
ได้ครับพี่ ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณเหมือนกันครับผม
ได้ครับแล้วก็ทีนี้ในส่วนของการบริการโอเคเนาะอิงอิงดูแลดีอยู่นะ <laughs> อย่าด่าออกอากาศนะ
ครับ จริงๆ ผมจะบอกว่าบริการดีแล้วก็
ครับ
ที่ผมเลือกทำที่นี่เพราะว่ามืออาชีพในการติดตั้งแล้วก็ไม่ทำร้ายรถเราครับไม่มาเจาะนู่นเจาะนี่ให้มันเสียหาย
อ่า ครับ ได้ครับ
นะครับ
โอเคครับพี่บอลขอบคุณมากครับเดี๋ยวไว้มาจัดอีกเรื่อยๆได้ครับโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวอิงพาเพื่อนๆไป
ครับผมยินดีครับผม ได้ได้ครับ ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
live สดดูบรรยากาศอื่นต่อ
ครับผมเชิญเลยครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่บอลมากครับที่ เนี่ยคือ
ขอดูรถต่อนะครับ
คือที่เชิญพี่เข้ามาสัมภาษณ์คือแบบว่าไหนๆเราก็ live สดแล้วพี่เขาเนี่ยคือลูกค้าเก่านะที่เคยถือว่าลูกค้าเก่าว่าเขาเข้ามาติดตั้งไปแล้วใช้แล้วเห็นผลจริงแล้วก็เข้ามาติดตั้งเพิ่ม
ครับ
นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวอิงขออนุญาต
ครับขอบคุณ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 ครับ
live สดต่อครับ ครับไป